มีศักยภาพให้บริการทางห้องปฏิบัติการทางการแพทย์อย่างถูกต้องทันเวลา บริการโลหิตที่ปลอดภัยเพียงพอสร้างความพึงพอใจแก่ผู้ใช้บริการ
กลุ่มงานพยาธิวิทยาคลินิก โรงพยาบาลแพร่ สวัสดีค่ะ
ให้บริการตรวจวิเคราะห์สิ่งส่งตรวจทางพยาธิวิทยาคลินิกแก่ผู้ป่วยและจัดหาโลหิตพร้อมให้บริการโลหิตแก่หน่วยงานของโรงพยาบาลแพร่และส่งหน่วยงานสาธารณสุขในจังหวัดแพร่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง บริการส่งตรวจไปยังหน่วยงานภายนอกให้การสนับสนุนทางวิชาการด้านชันสูตรแก่ศูนย์สุขภาพชุมชน โรงพยาบาลชุมชน หน่วยงานสาธารณสุขในจังหวัดและเป็นแหล่งฝึกปฏิบัติงาน เป็นสถาบันสมทบในการผลิตกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องทางเทคนิคการแพทย์ ปัญหาโรคภัยไข้เจ็บทุกวันนี้ หลายโรคไม่สามารถวินิจฉัยได้ทันที แต่จำเป็นต้องมีการตรวจทางห้องปฏิบัติการ เช่น ตรวจเลือด ตรวจปัสสาวะ และนำผลที่ได้มาประกอบการวินิจฉัยเพื่อวางแผนการรักษา แต่ท่านทราบหรือไม่ การตรวจด้วยวิธีนี้เขาต้องเตรียมตัวกันอย่างไร ควรพักผ่อนให้เพียงพอ หลีกเลี่ยงการออกกำลังกายที่หักโหมจนเกินไป งดดื่มสุรา งดยาบางชนิดตามที่แพทย์สั่ง สามารถรับประทานอาหารได้ตามปกติ ยกเว้นในการตรวจหาปริมาณน้ำตาลและไขมันในเลือด ควรงดอาหาร แปดถึงสิบสอง ชั่วโมงก่อนเจาะเลือด แต่สามารถดื่มน้ำเปล่าได้ เพื่อความสะดวกในการใช้บริการกลุ่มงานพยาธิวิทยาคลินิก โรงพยาบาลแพร่ มีขั้นตอนการใช้บริการ ดังนี้ครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง ยื่นบัตรนัด เมื่อผู้ป่วยมาถึงห้องแลบให้นำใบสั่งตรวจใส่ในกล่อง จากนั้นเจ้าหน้าที่จะตรวจและรับออเดอร์ที่แพทย์สั่งตรวจและให้ลำดับคิว หลังจากนั้นจะเรียกผู้ป่วยมารับคิวและให้รอเรียกคิว ขั้นตอนที่สอง รอคิวตรวจ เมื่อถูกเรียกจะประกาศว่าเชิญหมายเลข เอ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เชิญที่โต๊ะหมายเลขหนึ่ง ขั้นตอนที่สาม เข้ารับบริการตรวจเจาะเลือด เมื่อถึงโต๊ะเจาะเลือดหนึ่ง เจ้าหน้าที่จะถามผู้ป่วยว่าชื่ออะไร และตรวจสอบใบสั่งตรวจที่ผู้ป่วยถือมา กับหลอดเลือดที่ติดสติกเกอร์ ว่าตรงกับคนไข้ไหม เมื่อครบตามรายการตรวจจึงเจาะเลือด ผลเลือดจะใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงถึงจะทราบผล เมื่อเจาะเสร็จ แนะนำผู้ป่วยให้กลับไปรอฟังผลที่ โอ พี ดี เลือดที่เจาะได้จะถูกส่งเข้าห้องงาน โดยมีเจ้าหน้าที่นำส่งไปยังแต่ละห้องพร้อมใบส่งตรวจ ขั้นตอนที่สี่ รับผลตรวจ เห็นไหมล่ะครับ เพียงเท่านี้คุณก็จะได้รับความสะดวกและผลเลือดที่ถูกต้องเพียงสี่ขั้นตอนเท่านั้น กลุ่มงานพยาธิวิทยาคลินิก ประกอบด้วยห้าห้องงานดังนี้ ห้องงานที่หนึ่ง งานเคมีคลินิก มีหน้าที่ให้บริการทางห้องปฏิบัติการ วิเคราะห์หาสารเคมีและฮอร์โมนในสิ่งส่งตรวจชีววัตถุ เช่น เลือด ปัสสาวะ เพื่อให้ทราบถึงภาวะการทำงานของอวัยวะต่างๆของร่างกาย ห้องงานที่สอง งานโลหิตวิทยาและจุลทรรศน์ศาสตร์ มีหน้าที่ให้บริการทางห้องปฏิบัติการ โดยใช้กล้องจุลทรรศน์และเครื่องมือบางชนิด เพื่อหาความผิดปกติในปัสสาวะ อุจจาระ น้ำจากส่วนต่างๆของร่างกาย และตรวจสิ่งผิดปกติในเลือด ทางขนาด รูปร่าง ปริมาณองค์ประกอบทางเคมี และทดสอบกลไกการแข็งตัวของเลือด ห้องงานที่สาม งานจุลชีววิทยา มีหน้าที่ให้บริการทางห้องปฏิบัติการ วิเคราะห์หาเชื้อจุลชีพที่ทำให้เกิดโรค และพยาธิสภาพโดยวิธีการย้อมสีดูด้วยกล้องจุลทรรศน์ การเพาะเลี้ยงเชื้อและการทดสอบความไวของเชื้อต่อยาปฏิชีวนะ เฝ้าระวังโรคติดเชื้อที่เป็นสาเหตุของโรคระบาด อาทิเช่น โรคอุจจาระร่วงอย่างแรง โรคติดเชื้อจากสัตว์มาสู่คน และตรวจบริการสุขาภิบาลน้ำและอาหาร ห้องงานที่สี่ งานภูมิคุ้มกันวิทยา มีหน้าที่ให้บริการทางห้องปฏิบัติการเพื่อทดสอบการติดเชื้อ เช่น เชื้อแบคทีเรีย เชื้อไวรัส โดยใช้หลักการเกิดปฏิกิริยาแอนติเจนและแอนติบอดี เพื่อให้ได้ผลตรวจทางห้องปฏิบัติการที่สามารถนำไปประกอบการวินิจฉัยติดตาม การรักษาการพยากรณ์โรค รวมทั้งช่วยในการเฝ้าระวังโรค ห้องงานที่ห้า งานธนาคารเลือด มีหน้าที่ให้บริการโลหิต โดยการจัดหาโลหิต และส่วนประกอบของโลหิต ดำเนินการเกี่ยวกับการตรวจความปลอดภัยจากการติดเชื้อของโลหิต งานทะเบียนผู้บริจาคโลหิต และงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการจัดหาโลหิต การตรวจทางห้องปฏิบัติการเพื่อหาความเข้ากันได้ของโลหิตผู้ให้กับผู้รับ ตรวจหาหมู่เลือด ระบบต่างๆ และการตรวจอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องกับการให้เลือด หรือยาปฏิกิริยาของผู้ป่วย โรงพยาบาลแพร่มีเป้าหมายเพื่อประชาชนชาวแพร่มีสุขภาพดีอย่างยั่งยืน